ข่าวด่วนทุกคน อึ้งแล้วอึ้งอีกนะครับเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวส่ำน้อยคอยฮักยังอยู่ในชาร์ตอันดับที่ 11 ของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กและอีกหลายๆเรดิโอนะครับล่าสุดครับทุกคนวันนี้ทางคลื่นดังเนี่ยก็ได้มีการปล่อยอันดับออกมาแล้วครับทุกคนสำหรับอันดับที่ 1 ถึง 20 นะครับวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนครองอันดับที่ 11 นะครับเรียกได้ว่าสาวส่ำน้อยคอยฮักเนี่ยสร้างปรากฏการณ์จริงๆนะครับปล่อยออกมาเนี่ยตลอดระยะเวลา 2 เดือนที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่าอยู่ในกระแสตลอดเวลาเลยครับดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแล้วก็ดีใจกับคนเบื้องหลังทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับอย่างที่บอกว่ากระแสของสาวส่ำน้อยคอยฮักครับทุกคนดังไกลไปทั่วโลกเป็นมิวสิกวิดีโอยอดนิยมครับอันดับโลกรวมถึงคนในวงการบันเทิงนะครับที่นำไปเล่นแผ่นเสียงกันเยอะแยะมากมายทั่วประเทศทั่วฟ้าเมืองไทยครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ยอดวิวเนี่ยกำลังมุ่งสู่ 7 ล้านวิวด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าแต่ละวันเนี่ยอุ้มอิ้มก็มีโอกาสเข้าไปเช็คนะครับเข้าไปดูนะครับทุกคนแล้วก็เข้าไปฟังครับสำหรับเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเราก็รู้เลยว่าโอ้โหยอดวิวขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่าวันละแสนวิวด้วยซ้ำนะครับทุกคนกระแสแรงจริงๆนะครับในส่วนของผลงานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้ครับทุกคนทางด้านบอสโจยมนินทร์ครับก็ได้ปล่อยงานให้กับลูกสาวแบบนะเยอะแยะมากมายแบบสุดๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นงานภาพยนตร์ครับทุกคนรวมถึงผลงานเพลงที่กำลังจ่อคิวรออยู่นั่นเองนะครับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนลบคำคอรหาเนี่ยเรียกได้ว่าตั้งแต่ปีที่แล้วนะทุกคนลบคำคอรหาจนเป็นที่ยอมรับของคนทั้งประเทศนะครับจากบทเพลงที่สร้างชื่อให้กับน้องสำหรับหอบฝันมาหลังฮ้านจนสู่สาวส่ำน้อยคอยฮักในปัจจุบันนี้นะครับกระแสเนี่ยก็ยังไม่วายครับทุกคนแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนคลับอยู่เสมอนั่นเองครับทุกคนต้องบอกว่าแฟนคลับของน้องนะบางคนไม่ได้อยู่ในแวดวงการหมอลำบางคนอยู่ในแวดวงการชีวิตก็มีแล้วก็บางคนครับทุกคนไม่เคยดูหมอลำมาก่อนแต่เลือกที่จะมาดูหมอลำเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนทั้งหมดทั้งมวลนะเราต้องยกความดีความชอบเลยให้กับผู้สร้างครับอย่างบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนที่ได้มีการครับให้โอกาสน้องเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สไตล์ของบอสโจก็คือน้องมาแรงใช่ไหมป้อนผลงานให้แบบ ไม่ยั้งใช้คำว่าไม่ยั้งเลยครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยออกอัลบั้มมาหรือว่าออกซิงเกิลมาครับทุกคนถือว่าเยอะที่สุดในประวัติการเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่านะครับทุกคนการเป็นศิลปินเนี่ยวิมข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้เสมอว่า 1-2 เพลงเนี่ยก็เยอะมากๆแล้วนะกับการทำเพลงต่อ1เพลงเพราะว่าในยุคนี้นะครับการทำเพลงเนี่ยค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับแต่พ่อโจครับทุกคนเมื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้พูดผ่านสื่อโซเชียลนะว่าหลานเนี่ยจะไม่ทิ้งวงไปไหน หลาจะอยู่กับพ่อโจและจะพาวงเนี่ยดังไปเรื่อยๆครับทุกคนแล้วก็เป็นเหมือนที่น้องพูดเอาไว้จริงๆครับจนปัจจุบันนี้ครับทุกคนทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนกลายเป็นคนที่มีผลงานเยอะที่สุดจากพ่อโจนั่นเองครับทุกคนที่ทำให้กับน้องเนาะและผลงานที่ผ่านมานะครับก็พิสูจน์ได้แล้วเนาะว่าถ้าไม่ดีเนี่ยพ่อโจก็คือไม่ปล่อยออกมาแน่นอนสู่สายตาประชาชนนะครับรวมถึงอุ๋งอิ๋งเองนะครับแต่ละเพลงหรือว่าแต่ละงานของน้องนะครับน้องก็เค้นตัวเองแบบสุดๆครับทำให้แบบว่าออกมาดีที่สุดนะครับไม่ดีน้องก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับทุกคนเวลาที่น้องเข้าห้องอัดเนี่ยเรารู้เลยว่าน้องตั้งใจมากๆจนมาสู่เพลงนี้ครับสาวส่ำน้อยคอยฮักนี่แหละครับทุกคนที่ต้องบอกว่ากระแสแรงแบบต่อเนื่องนะครับทุกคนคือตอนแรกเนี่ยอาจจะมองว่ากระแสแบบมาแป๊บเดียวนะแฟนคลับเล่นแผ่นเสียงกันเองแต่ในที่สุดแล้วท้ายที่สุดแล้วนะครับคุณภาพเนี่ยมันจะบอกราคาของคนที่ทำเพลงเองมันจะบอกราคาของยี่ห้อของอุ๋งอิ๋งเองว่าน้องเนี่ยมีความสามารถจริงๆนะครับวันนี้เราก็พิสูจน์ได้แล้วเนาะแล้วก็รอติดตามผลงานน้องต่อไปไม่ว่าจะเป็นงานผลงานเพลงคู่นะครับที่พ่อโจเนี่ยก็เผยว่าได้ฟังกันแน่นอนในฤดูกาลนี้นะกับผลงานเพลงคู่ยามใดสิเป็นสาวนะครับนี่คือพ่อโจได้ plan เอาไว้แล้วครับทุกคนแล้วก็ประกาศนะครับเอาไว้บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วว่าเพลงคู่เนี่ยมาแน่นอนนะครับทุกคนรวมถึงผลงานต่างๆและที่สำคัญหลายคนมองว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน่าจะมีโอกาสร้องเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อไม่ใช่มีโอกาสแล้วครับมีแน่นอนและที่สำคัญเลยคือเป็นกลอนลำที่เชื่อว่าสะกดใจทุกคนได้อยู่แน่นอนครับแล้วก็ดึงดูดให้คนไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ได้อย่างเยอะแยะมากมายแน่นอนสำหรับคายอ้อนะครับ แล้วก็วันนี้ครับทุกคนเราเห็นแล้วเนาะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยแม้ว่าน้องจะโด่งดังขนาดไหนนะครับแต่สิ่งที่เราได้เห็นมาโดยตลอดก็คือน้องไม่เคยลืมตัวนะครับทุกคนยังเสมอต้นเสมอปลายกับแฟนคลับนะครับทุกคนดังขนาดไหนก็ยังทำตัวติดดินนะอย่างที่พวกเราได้เห็นนั่นแหละครับทุกคนทานข้าวข้างทางเดินตลาดนัดคลองถมนะครับทุกคนไม่ใช้ของแบรนด์เนมนี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนวางตัวติดดินตลอดน่ารักมากๆก็สมแล้วเนาะที่พี่ๆสื่อมวลชนหรือว่าหลายๆคลื่นหลายๆเรดิโอเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรให้โอกาสกับน้องเนี่ยในการทำเพลงเนี่ยน้องให้แบบขึ้นชาร์ตแล้วก็มีคนขอเรื่อยๆเนาะแต่ในหลายๆเรดิโอเขาก็วัดจากคนขอเพลงจริงๆแหละเวลาที่เหล่าบรรดาดีเจเนี่ยจัดรายการใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้นะครับอุ้มข่าวกระแสเองก็มีจัดรายการนะครับของคนลูกทุ่ง FM 103 ก็ฝากทุกคนด้วยนะเข้าไปขอเพลงกันเยอะๆครับให้เพลงของน้องขึ้นชาร์ตแล้วก็ได้เป็นกระแสแรงๆเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าเพลงน้องเนี่ยมีคุณภาพจริงๆนะครับแล้วก็ต้องยกเครดิตให้คนที่อยู่เบื้องหลังทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับบอสโจผู้อำนวยการผลิตนะครับค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดน้ำเพชรสตูดิโอรวมถึงท่านทนายเอด้วยนะเป็นโปรดิวเซอร์ต้องบอกว่าโอ้โหเพลงนี้ก็คือแบบว่ากระแสฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองไม่ว่าจะเป็นพี่ลำไยไหทองคำนะครับรวมถึงนะครับทุกคนทางด้านพี่หญิงลีศรีชุมพลนะที่นำแผ่นเสียงไปเล่นนะครับแล้วก็อีกหลากหลายคนมากๆพี่ยิ่งยงยอดบัวงามคุณนุ้ยสุจิรานะครับ โอ้โหดาราเนี่ยเยอะมากๆเลยที่นำแผ่นเสียงนี้ไปเล่นเนาะก็กลายเป็นกระแสแล้วก็กลายเป็นไวรัลจริงๆนั่นเองครับทุกคนยินดีกับน้องด้วยผ่านไป2เดือนแล้วเร็วมากเลยอ่ะเหมือนอุ๋งอิ๋งเพิ่งปล่อยเพลงเนาะอุ้มมีความรู้สึกว่าเหมือนน้องเพิ่งปล่อยเพลงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราได้ยินตลอด ไปเดินตลาดก็ได้ยินไปเดินที่ไหนก็ได้ยินคนเปิดเพลงน้องครับทุกคนเนาะในกรุงเทพมหานครนะก็ถือว่ากระแสแรงอย่างต่อเนื่องจริงๆวันนี้ก็ขอบคุณไปยังพี่ๆหลายๆคลื่นเนาะเห็นมีหลายคลื่นอยู่นะครับอุ้มอาจจะพูดไม่หมดนะเพราะว่ามีหลายคลื่นมากๆที่จัดอันดับให้กับน้องเนี่ยติดอันดับติดชาร์ตนั่นเองครับทุกคนก็ยินดีด้วยนะครับก็ขอให้น้องปังๆเปรี้ยงๆแบบนี้ตลอดไปนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะรอ support ผลงานรอติดตามผลงานของลูกสาวเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนก็ฝากพ่อๆแม่ๆด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยเนาะแล้วก็วันนี้ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็กำลังจะขึ้นมานะครับทุกคนทางกรุงเทพมหานครแล้วใครที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปเขาเรียกว่าอะไรไป support น้องกันเนาะในหน้าเวทีอะไรแบบนี้ครับทุกคนก็คือบางคนเนี่ยบอกว่า ไปดูอุ๋งอิ๋งแล้วก็กลับคือต้องเข้าไปดูในงานด้วยเนาะ support องค์กรด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าองค์กรเนี่ยก็ ทุกสิ่งทุกอย่างคือเขาทำเพื่ออุ๋งอิ๋งนะมันจะเป็นเวทีแสงสีเสียงต่างๆครับทุกคนเพื่อที่จะให้สมหน้าสมตากับลูกสาวเนาะเพราะฉะนั้นก็สนับสนุนองค์กรด้วยนะครับไปดูน้องในช่วงที่น้อง check sound ด้วยนะครับพ่อๆแม่ๆนะ สำหรับคลิปนี้ครับฝากทุกคนด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับยินดีกับชาร์ตอันดับที่11ของอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ